แม้ระบาดได้เร็วกว่าสายพันธุ์เดลต้าหลบหลีกภูมิต้านทานจากวัคซีนได้ดีกว่าสายพันธุ์เดิม แต่โควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนกลับมีผู้ติดเชื้อที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเพียง1 ใน 3 เท่านั้น ส่วนใหญ่ติดเชื้อบริเวณทางเดินหายใจส่วนบนมากกว่าลงปอด นั่นส่งผลให้อัตราการเสียชีวิตต่ำลงด้วย นายแพทย์ยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเชื่อว่าแนวโน้มการระบาดของโอมิครอนอาจช่วยปิดเกมประเทศที่กำลังพัฒนาด้วยภูมิต้านทานแต่โอมิครอนอาจไม่ดีสำหรับบริษัทวัคซีนก็ได้ หากเป็นไปตามการวิเคราะห์ดังกล่าวก็สอดคล้องกับวัฏจักรการแพร่ระบาดเพราะนับตั้งแต่โควิด -19 ระบาดหรือ outbreak เป็นโรคอุบัติใหม่เมื่อเดือนธันวาคม 2562 ที่เมืองอู่ฮั่นของจีน หลังจากนั้นมีผู้ติดเชื้อแพร่กระจายไปทั่วโลกจนเป็นโรคระบาดหรือ epidemic เต็มรูปแบบ 11 มีนาคม 2563 องค์การอนามัยโลกประกาศอย่างเป็นทางการว่าโควิด -19 กลายเป็นการระบาดใหญ่หรือ pandemic ปัจจุบันเข้าสู่ปีที่ 3 ของการระบาดโควิด -19 ซึ่งนับถอยหลังสู่การเป็นโรคประจำถิ่นหรือ endemic สัญญาณบ่งบอกถึงการสิ้นสุดการระบาดใหญ่ นักระบาดวิทยาอธิบายว่าโรคประจำถิ่นเป็นโรคที่เกิดเป็นประจำเฉพาะบริเวณพื้นที่นั้นๆแพร่กระจายในระดับต่ำและสามารถคาดเดาอัตราการติดเชื้อได้เช่นโรคมาลาเรียเป็นโรคประจำถิ่นของชายแดนใต้
อย่างเช่นมาลาเรียขนาดเนี้ย อำเภอยะหาเนี่ยนะแถว จังหวัดยะลาเนี่ยก็มีเป็น มันก็มีมาลาเรียเป็นโรคประจำถิ่นนะไอ้แถว อะไรชายแดนกับชายแดนพม่าก็มีโรคประจำถิ่นแต่ว่า ชายแดนกัมพูชาซึ่งเดิมมาลาเรียเป็นโรคประจำถิ่นตอนนี้มันหายไปแล้ว คือโรคประจำถิ่นไม่ได้แปลว่ามันตลอดชาติมันก็มีช่วงของมันซึ่งเรียกว่ายาวหน่อยคือคนอื่นขึ้นแล้วลงแต่ว่าของเพื่อนนี่ขึ้นแล้วอยู่ช้าๆกว่าจะลงมันอีกเวลานานอันนี้ผมก็ ทั่วๆไปเราก็เรียกว่าโรคประจำถิ่น โรคระบาดนี่เราก็คิดว่ามันระบาดต้องใช้เวลาสั้นๆใช่ไหม
ขณะที่นักวิทยาศาสตร์ชี้ให้เห็นประวัติศาสตร์การเกิดโรคอุบัติใหม่พบว่ารุนแรงในช่วงแรกเพราะมนุษย์ยังไม่มีภูมิคุ้มกันเมื่อระบาดไประยะหนึ่งไวรัสจะกลายพันธุ์เพื่อให้อยู่รอดในร่างกายของมนุษย์แต่ความรุนแรงการก่อโรคจะลดลงไปสู่การเป็นโรคประจำถิ่น
ว่าถ้าติดแล้ว 100% ตายเหมือนกับไอ้ สายพันธุ์สมัยก่อนนั่นน่ะไอ้ไข้หวัดใหญ่สเปนน่ะอันนั้นคือติดแล้วก็ตายก็จะทำให้โรคมันก็จะสั้นหมายความว่าการแพร่เชื้อมันจะสั้นลงเพราะว่าคนที่จะไปแพร่เชื้อต่อมันน้อย เพราะเขาตายหมดเลยแต่ว่าไวรัสก็จะมีความพยายามที่จะปรับตัว ก็คือในที่สุดมันก็จะอ่อนลง ติดเชื้อเร็วแต่อ่อนลง ทำให้คนที่ติดเชื้อไปแพร่ได้ แต่จำนวนมากขึ้นแต่ว่าความรุนแรงจะน้อยลงนั้นเราจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอเราเริ่มมีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อ เชื้อก็จะรุนแรงน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆ
นักวิทยาศาสตร์ยังคาดการณ์ด้วยว่าการแพร่ระบาดของโอมิครอนอย่างรวดเร็วจะกลืนสายพันธุ์เดลต้าจนโอมิครอนกลายเป็นสายพันธุ์หลักในอีก 4-5 เดือนจากนี้ ความรุนแรงของโรคโควิด -19 จะลดลงผู้คนมีภูมิคุ้มกันเพิ่มมากขึ้นเป็นข้อมูลจากงานวิจัยล่าสุดที่นำมาใช้อ้างอิงจนมองเห็นแนวโน้มว่าปี 2565 จะเป็นช่วงท้ายของการระบาดใหญ่ไปสู่โรคประจำถิ่นของแต่ละประเทศแทน วชิรวิทย์ และบำรุงชัย ไทย PBS รายงาน